จริงหรือไม่กินยาละลายลิ่มเลือดห้ามกินสมุนไพร หลาย ๆ ครั้งนะคะ เรามักจะเคยได้ยินใครที่กินยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่เนี่ยห้ามกินสมุนไพรจริงหรือเปล่านะคะวันนี้เบนพาไปไขข้อข้องใจกับวิทยากรพิเศษค่ะเภสัชกรหญิงอาสาลาชาวเจริญก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับยาละลายลิ่มเลือดกันก่อนดีกว่าค่ะ
ยาละลายลิ่มเลือดนะคะก็คือยาที่ใช้รักษาหรือป้องกันหลอดเลือดตีบนะคะเช่นโรคหัวใจขาดเลือดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตที่นิยมใช้ในทางการแพทย์เนี่ยจะขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นยาละลายลิ่มเลือดที่ชื่อว่าวาฟารินนะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมใช้เช่นเดียวกันจะอยู่ในกลุ่มยาต้านเกล็ดเลือดเช่นแอสไพรินโคพิโดเกลค่ะ
ทำไมคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดถึงห้ามกินยาสมุนไพรคะ
เพราะว่าเวลาที่เรากินสมุนไพรเสริมเข้าไปในคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยนะคะมันอาจจะไปเพิ่มฤทธิ์ยาทำให้ระดับยาในเลือดสูงขึ้นก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออกเช่นเลือดออกเป็นจ้ำๆใต้ผิวเหมือนไปชนอะไรมานะคะโดยที่ไม่ได้ไปชนอะไรมานะคะหรือเลือดออกในลูกตานะคะเลือดออกในกระเพาะเลือดออกในสมองในอวัยวะสำคัญสำคัญหรือเวลากินสมุนไพรเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไปลดระดับยาละลายลิ่มเลือดในเลือดทำให้ไม่เห็นผลในการรักษาที่เราจะใช้เพื่อป้องกันหรือว่ารักษาภาวะหลอดเลือดตีบได้ค่ะความเสี่ยงตรงนี้ในการกินสมุนไพรมักจะเกิดกับยาละลายลิ่มเลือดที่ชื่อวาฟารินค่ะ
ทำไมวาฟารินถึงต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับสมุนไพรคะ
เพราะว่าวาฟารินเนี่ยนะคะมันเป็นยาที่มีช่วงการรักษาแคบแคบเนี่ยก็คือว่ามากไปอาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดเลือดออกแต่ถ้าต่ำไปก็ไม่เห็นผลในการรักษาค่ะ
aspirin ต้องระวังการกินร่วมกับสมุนไพรหรือไม่คะ
คนที่กินแอสไพรินเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันโดยเฉพาะถ้ากินสมุนไพรที่มีฤทธิ์ละลายลิ่มเลือดในขนาดสูงต่อเนื่องเป็นเวลานานกินหลายๆตัวร่วมกันหรือตับมีปัญหาโดยส่วนตัวแล้วพื้นฐานคนคนนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดเลือดออกง่ายกว่าคนปกติอยู่แล้วนะคะอาจจะทำให้การกินสมุนไพรเนี่ยไปเสริมทำให้เกิดภาวะการเกิดเลือดออกได้ง่ายเช่นเดียวกับคนที่กินวาฟารินแต่ว่าความซีเรียสหรือการติดตามเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่กินวาฟารินเพราะว่าคนที่กินวาฟารินเนี่ยหมอจะต้องคอยเจาะระดับยาในเลือดทุกครั้งที่มาพบแพทย์ที่เรียกว่าค่า INR นะคะเพื่อดูว่าค่าระดับยาในเลือดเนี่ยอยู่ในช่วงที่เหมาะสมไม่ต่ำหรือว่าไม่สูงจนเกินไปค่ะ
ยกตัวอย่างสมุนไพรหรืออาหารที่มีผลเพิ่มหรือว่าลดฤทธิ์ยาวาฟารินหน่อยค่ะ
จริงๆ ถ้าคนที่กินยาวาฟารินเนี่ยหมอจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการกินสมุนไพรหรืออาหารเสริมนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกชนิดในรูปแบบของแคปซูลสารสกัดแต่ยังคงกินได้ในปริมาณปกติที่เป็นในอาหารสมุนไพรที่มีผลเพิ่มระดับยาวาฟารินหรือเพิ่มฤทธิ์ของยาละลายลิ่มเลือดวาฟารินนะคะก็อย่างเช่นขิงขมิ้นกระเทียมพริกไทยดีปลีถ้าฝั่งจีนก็จะเป็นพวกโสมเกาหลีแปะก๊วยตังกุยนะคะวิตามินอ ีน้ำมันปลาเป็นต้นถ้ากระเทียมขิงขมิ้นเราอาจจะกินอยู่ในมื้ออาหารได้นะคะในขนาดปกติที่เป็นอาหาร แต่ถ้าไปซื้ออัดเม็ดมากิน กินขนาดสูงสารสกัด อันนี้ไม่แนะนำในคนที่กินวาร์ฟารินนะคะ แต่คนที่กินแอสไพรินยังอาจจะกินได้อยู่นะคะ สมุนไพรที่มีฤทธิ์ลดระดับยาละลายลิ่มเลือดวาร์ฟาริน ยกตัวอย่างเช่น สารสกัดชาเขียว โคเอนไซม์ Q10 โสมอเมริกัน ผักใบเขียวที่มีวิตามินเคสูงๆ เช่น ผักโขม บรอกโคลีไม่ควรไปกินแบบสารสกัดผักเข้มข้น
รางจืดล้างฤทธิ์ยาหรือไม่คะ
อีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือว่ารางจืดเนี่ยถ้ากินพร้อมกับยาโรคประจำตัวจะไปล้างฤทธิ์ยาไหมจริงๆยังไม่ได้มีข้อมูลศึกษากันโดยตรงระหว่างรางจืดกับยาแผนปัจจุบันแบบตัวต่อตัวนะคะแต่เราก็มีคำแนะนำว่าถ้ามียาโรคประจำตัวอยู่แนะนำให้กินห่างจากยาโรคประจำตัวอย่างน้อย2ชั่วโมงจะห่างก่อนหรือห่างหลังก็ได้แล้วก็อาจจะกินรางจืดในลักษณะที่เป็นมื้อๆไปไม่ต้องกินต่างน้ำหรือว่ากินเข้มข้นเพื่อป้องกันไว้ก่อนว่ามันจะไปล้างฤทธิ์ยาโรคประจำตัวที่เรากินอยู่ค่ะ
สำหรับยาสมุนไพรนะคะก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ต้องระวังโดยเฉพาะในคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดหรือว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันให้เหมาะสมได้ค่ะสำหรับครั้งหน้าเบนจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะรอติดตามชมกันได้ใน Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรหรืออภัยภูเบศร YouTube Channel ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ